ธุสาธุสาธุสาธุ
สร้างอ่า นี่แหละค่ะ
สาธุสาธุ
เห็นสะพานแล้วก็
สาธุเป็นสะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญสาธุให้คุณโยมในบุญด้วยวันนี้คุณโยมวิภาดา
สงสาร
คุณโยมกิติชัยพร้อมด้วย แพทย์ นายแพทย์กิติกิติพล
ค่ะ
แล้วก็ อะไรนะ
ทันตแพทย์กิตธีรนันท์
ทันตแพทย์ธีระธีระนันท์
ค่ะเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
นางสาวกิติกิติกา
กิติภาโสภณา
กิติภาโสภนาเนี่ยมาเป็นพลังบุญในการสมทบสร้าง หลวงพ่อที่บริจาคไปสมทบสร้างเขาว่าอาคารนิติเวช
ค่ะ
สำหรับคนที่ สิ้นลมหายใจในในนาทีสุดท้ายก็จะไปวางตรงนั้นหมอก็จะตรวจแล้วก็คุณโยมเขาได้พลังพลังบุญด้วยได้รับอานิสงส์ด้วยนะทั้งครอบครัวด้วยนะก็มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญวันนี้มาทำบุญตักบาตรมาสร้างพระบุญต่อเลยสาธุสาธุทำบุญทำบุญสาธุสาธุ คุณโยมเอาลงทุนนะ
ค่ะ
ลงเลยครับผม ทับทางยาวครับ
ค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุพุทธนาบุญ
ค่ะ <chuckles>